ลูลี่ Boonney พาเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปที่สองจังหวัดด้วยกันนะคะ นั่นคือจังหวัด จังหวัดอะไรวะ จังจังหวัดอะไรวะ ไม่ทราบก็ไม่ต้องทราบทราบ อันนี้ก็เราก็จะ
ไปฮ่องกงเลยครับ
เออใช่เลย มาจุดแรกที่หลังบ้านรักนาค่ะ กาแฟรักนาค่ะ รักนา
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร
แรกเลยนะคะนี่รักนาค่ะ
ไม่เคยคิดกวนใจใคร
รักนา
สบายสบาย
อยุธยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปหาเพื่อนอยู่เรื่อยเลย
หากเราจะคบกันไป
นี่นะคะน้องบุญมี อ่าชื่อน้องบุญมี
ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ
ฝนตกพรำๆค่ะ ไหนอะถ่ายรูปหมู่หรือยัง
ไม่เคยต้องการอะไร
ฝนตกนะคะเราก็ต้อง
สบายสบาย แล้วเธอก็คงเข้าใจ เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป จะทุกข์จะสุขเพียงไหน
เอาอะไรอ่ะ กินอะไรกาแฟ
สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จากปากว่าคิดจะจากฉัน
สั่งกาแฟที่นี่ได้เลย คาปูชิโน่เย็น
ไป ก็คงเข้าใจ
เฮ้ยเรานั่งไปก่อนสินั่ง
ว่าเธอต้องไป
กินเสร็จแล้ว
ว่ามัน
ก็
ก็
มืดเนาะ
คงเสียใจและคงเสียดา
ต้องออกมาโพสท่าถ่ายรูปกันค่ะคุณ
ย
นี่ค่ะ ผู้เกษียณของเราทั้งสองท่านนะคะ
แต่ก็ยังสบาย
วันนี้
หากเธอจะทิ้งกันไป
หนึ่งสองสามแชะแชะแชะ
เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร
ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ก็คงเลิกรากันไป
ต้นข้าวกำลังเขียวขจีเลยทีเดียวค่ะคุณ
แบบสบาย
ค่ะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ เอสเปรสโซ่ อ๋อ นี่เอสเปรสโซ่เหรอ
มาแล้วก็อย่าลืมนะคะ
เอสเปรสโซ่
อย่าพลาดที่จะสั่งกาแฟมาทานนั่งชมทุ่งชมวิวกันค่ะ
ตกชื่นฉ่ำมากเลยนะ อุ้ยหนึ่งสองสาม action
ยังยังยังไม่เลิกถ่าย
หนึ่งจากหมิวน้องหมิวนะคะ ห้องน้ำนี่เรายังไม่ได้เข้าเลยนะ เมื่อกี้ท่านท่านท่านบอกเข้าไปแล้วมั้ง
น้องคิวทอ่งน้องหมิวก็มาค่ะ
นี
อ้าวอ้าวอ้าว action
เขารู้ทางนะคู่นี้คู่นี้เขารู้ทางกัน
action
เข้าใจ
สวยนะแม่
เขาไปหมดแล้ว
สวยจังเลยเม
เขาไปกันหมดแล้วไป
ไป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 
หนูยังไม่ได้ภาพขอด้วยอีกสักรูปสองรูปค่ะ เอาอ่ะจัดไป
เดี๋ยวดอกเขาไปลาแล้ว
จะแปลกเมื่อรู้จากปาก ว่าคิดจะจากฉันไป ก็คงเข้าใจ ว่าเธอต้องไป ก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ก็ยังสบาย หากเธอจะทิ้งกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใคร ก็คงเลิกรากันไป แบบสบาย
ยับตรงนี้เลยดูภาพ
ขับเรา วันนี้วันนี้หล่อมากเลยค่ะ
นี้ตัวขนาดแท้
ลูลี่ขนาดแท้เลย
คันที่สามถึงวัดแล้วจ้า
ขนาดแท้เลยค่ะ ฮะคันที่สาม
ข้างหน้ารัวไป นี่คือผู้เขียนของเรานะคะโหยังสดใสนะ